นะคือปนเดีย๋ยวไอซสิมาขอน้องไอให้เขามันสัญญากับเม่น้องไว้โดดแล้วว่าไอจะมาขอน้องแต่ไอกับโมมาโอเยอเย็นลาไออยงวุ้นเงี้เขาขวาเดือดไม่ไอมาเจ็บปออเดสไอก็เมียชีพเด้์คิไให้นะตอนี้ไก็บมีเดอ แ,แ,แต่เฮากระคบกันมาด่นแล้วไทยบ้านเทยเมืองเพิ่นกระหูแล้วเพิ่นกระเทาะรอถามือทีไอ้สิมาขอน้องเพิ่นกระว่าวกระวายยุกมือถามน้องอยุกมือน้องโมฮูจะตอบไทยบ้านไทยเมืองเพิ่นจังดแล้วขอเวลาอีกไ้มหนึ่งเดียได้บอตอนนี้ไอ้กำลังทอนโฮมเงิอนอยู่ มึงมาอย่างอยู่นี่เมื่อมึงมาอย่างนี้กูบอกจะกเครือแล้วว่าโบต้องมาหามานบักอันนี้นะบักอันนี้ก็คือการโบต้องมายุ่งกับลูกสาวกูนับแต่นี้ไปโบต้องมาหามันอีกเด้อไปเมืเ่อ เาว่าเขาจะไปซอกเิ็เรียกกินในเมืองไหนาพ่อแม่แล้วบอกด้วยเขาเคาเหมือนแล้วคันเขาจะไปซอกเวกเฮ็ดหาเงินเพื่อไปขอผู้สาวถึงมั่นใหม่เพราะว่าเขาก็วังเขาดุลแล้วคันเขาประสบผลามสำเร็จแล้วเขาจะกลับมาได้ เหนบ่แก้วเจ้าบ่นีข้างความฝันคงอีกบ่ไกลเก้าโอดเก้าเอาไอ้เหตุเจ้าสิไปไสให้ว่าให้สิเข้าไปนี่ดิ้สิไปไปสเก็บเงินาาเงินตงองเกไ้สิยาาห้สิมาตงองสิางน้ พันชันไอตั้งใจหเหตุเวกเดอ้อน้องที่ถามมึงไงกลับมาและถามมึงที่เขาส่งคนให้แต่งงานกันพันชันได้ไปกันเด้วดสวยโชคดีเด้อไอแม่บอกจะเชื่อแล้วว่าโบต้องมายุ่งกับบางันนี้มันมีฝันยาแต่งลูกดอกไปเข้าเงินไปแจ้งตัว วันนี้แค่สิมาหาแม่เสียงกว่ามาอย่าไปฟังม re. <mel> <ip ro> <parfois> ีอายและน้องสองใจนั้นคือพลังเจ้าสวยสบายดีครับันี่ครับพนังงานเดี๋ยววะขอโทษเด้อพนักงานติดแล้วอ๋อเด้อเด้อขอบใจเลยเหมือนมีไฟเยือก ฟันคงอีกบ่กไกลเก่าโอดเก่าเือนสบายดีโอ้สบายดีไปจึงได้มาจึงไดขคือมาฮอดพี่นี่เฮ้เมื้อนี้โอกาสดีก็เลยพาลูกพาหลานมายืมบยามสะน้องสบายดี ทางปากเลอะพมีอะงรข้าใจเด้อคันซันเข้าไปนั่งในเหงนนื่นเนอะอยู่นี่มันฮอนไปซื้นแก้วเอ้ยแก้วลูกเอาน้ำม,มาหับแขกให้แม่ไว้จะดืุมจะได้เล่าลอยเอาน้ำให้กินอ๋ออาจารย์ดลูกสาวเฮียนจบระ่าดกินโอ้ยกเฮียนจบ น,นี่แหละแต่ว่าก็ยังโบได้ไปคิดสิไปเฮ็ดอย่างเธอดอกโอ้ยยังโบทันมีผครูเข้ามาจับมาจองดีโอ้ยมันโบมีไข่ดอกโบมีเธอโอ้ผูดีเลยสัส่าแต่หลานทรายเห็ดเรียนจบระ่าเฮ็ดอย่างเรียนจบแล้วผู้นี้เรียนจบแล้วเห็นจบ,นนจบ,จบมาแต่ต่างประเทศก็เลยปัจจุบันกําลังจะ่ต่างบริษัทก็เลยให้คนมาเข้าสวยเยี้ยมาเป็นผู้บริหารบริษัทให้สบายดีเพ่อนเด้ลู สวยดิอันนี้คื่อแก้วลูกสาวค่อย oh, อโอ้บได้เห็นหน้าดนนะเป,นเป็นสาวแล้วเนาะงามคือแม่เนาะ <c oughs> ลหลานนี่ก็บ้าทึกใจจังไดยกสีด้เป็นลูกขยแล้วคอยเป็นตามความบังนะแก้วลูกไปเบิ่งของยู่ของกินยู่หันครัวไปขั้นพอมีอย่างลูกกับปีขนขันค้ามาสู้เพื่อน ขอโทษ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 โ,โ,โ,โดยแ e> ม่คือเขางหุนนกำการไดมายืมมายามนี้กับสีฟ่าแจ่งๆหยเนาะพาลานตัวนี้มาเบิ่งนลูกสาวของอีแม่ถ้าว่าเพื่อนยังบ่มีพูดจับผู้จองเนนะก็อยากมาสู้ขอให้ทางน้ำนส่ตัวนี้แต่ว่าลูกสาวของอีแม่เฮียนจบมายังไม่ได้เห่อใด เรื่องเวียกเรื่องงานในการโคคอยมีปัญหาเนอกแต่ว่าคันว่านั้ได้มาเป็นหนึ่งครูชีวิตของลูกเนี่ยูกะมีเวียกเรื่องงานทำไงอยู่ว่าอยู่บริษัทกันยังบมีคนมาซอยเวียกแน่แน่เพราะว่าบริษัทอะยังว่างเลยบัย่านเรื่องเวียกเรื่องงานนะเพราะว่าอยู่บริษัทของพวกเขากนยังแบบว่ายังขาดผุ้ที่อ่าเกี่ยวกับเรื่องบัญชีาว่าได้สุข,ขอได้เป็นสู้เป็น แฟนหรือว่าเป็นครูผม,มีกันนนแล้ว่ะอยากให้เพื่อนท่านเขาไปเสีใสเวียกอยู่บริษัทเลยอยู่เป็นหัวหน้าฝ่ายบัญชีเลยฮะนะ <c oughs> ถ้าว่าได้แต่ได้ลูกสาวไปเป็นร้านไพ่นะแต่ก็บโบโบเบิ้งแต่ร้านไพ่ดอกทางครอบครัวอินเน,นอรตัวอย่างว่าขาดเคลลินเงินค้ำหรือว่าอยากได้รถคันใหม่อยากได้สายพอแบบใดฮะนะก็บโบมีปัญหาดอกรต่ว,ว่าการใช้ชีวิตทางครอบครัวนี่นยถือว่าให้งากสบายสบายหน้าม้าของประเทศละ ไอ้ er สีสวยสดใสขึน mm ้นก่าคันสั้นแม่สิลองปรึกษากับลูกสาวเหมือนกันเด้อแต่ว่าจังไดญแม่กันสิให้มันแต่งกับลูกถนัะเอาวันนี้จะได้เหมือนกันได้บันนี้นะเพราะว่ายังนัดหมูไปสุ่มอยู่โอ้ยบุญท้ากินข้าวกันว่าอีน้อยมันเฮ็ดของกินอยู่ได้อ๋อ้ได้แล้วได้แล้วมาหน้ามาหน้ามากินข้าวยาบไปไปฮะจะได้ก็ขอบใจแล้วกลับกันเลยคุณกลับกันเดลยเด้อหน้ามาอยาบแม่เด้อ ฝันคงอีกบ่ไกลเก่าอดเก่าเงอนสวรรค์ท่านคงเห็นใจสู่ด้วยหัวใจจับมือเก่าไปด้วยกัน แกวเอ้ยแกวมาเมียนเจ้าให้แม่ได้ไว้แก้วแม่มีเรื่องสิลงนางลูกได้คือจังซีแม่คะนะอยากให้ลูกสร้างครอบครัวสาไม่ใช่ให้ลูกออกกับผู้ดดละแม่ตายกระท้าวเจ้เพิ่นมาหาเมื่อกี้แม่เมื่อกี้ดีๆแต่ลูกไม่ได้มกักเราลูกหาก็เคยเห็นหน้าแล้วเธอเดียว โอ้ย,อยู่กิดกันไปเดี๋ยวก็หักกันดอกเสื้อแม่นี่นะแต่ลูกสัญญากับไอเพชรไว้ว่าลูกจะแต่งงานกับเราสัญญาสัญญาแล้วมันมาขอลูกบอกแต่เรากําลังไปเฮ็ดเบี้ยหาเงินโอ้ยมันบุยปัญญาแต่งลูกดอกเบื่อมันทั้แน่ขี้คุกคืออย่างนี้เอากับทา้าวเจเราฐานะเราห่างมีบริษัทเราก็มีเมื่อก่อนอีแม่เคยบอกไอเพชรว่าอีเม่สิหายลูกเอากับไอเพชรหลังจากที่ไอเพชรไปเฮ็ดเบี้ยกลับมา เราได้เงินกลับมาไปอยางที่แม่คือว่าหักษาคำสัญญาหักษาให้หยางลูกมันมวยปัญญาแต่งลูกนะเบื่อลูกมันเ้าจากเถื่อแล้วว่ามันสีมาขอลูก่ะนะเดี๋ยวนี้มันก็หนีไปใส่กระบอฮู้ลูกสีท่ามันเห็นหยางโบเจังไหนลูกกับโบแตงลูกแตงอนี่ยแม่จะให้ลูกแต่งกับเราโบเจังไหนลูกกับิแต่งกับไอพีดแม่ลูกนี่ก็บโบฟังเฮ้ยฟังความ ไอแพดทำใส่น้องเน่